ข่าวดีวันนี้เงินเข้า 600 ถึง 1,000 บาท สวัสดีทุกคนค่ะพบกับเกดจากช่องสาระดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาย้ำเตือนเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ มาเจอกันตอนเช้านะคะ ทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครได้รับเงินแล้วบ้างนะคะ เงินส่วนนี้เป็นเงินเบี้ยยังชีพนะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ น่าจะทยอยเข้าบัญชีกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งนะคะเป็นต้นมานะคะ จนถึงเช้านี้ก็ทยอยโอนไปตามแต่ละธนาคารนะคะ ทั้งวันนะคะ ใครมีแอปพลิเคชันของธนาคารก็สามารถเช็คได้ที่แอปพลิเคชันของธนาคารเลย ใครไม่มีนะคะก็รอนะคะนำบัตร ATM ไปเช็คกันได้นะคะ ส่วนผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ เงินอีก 200 บาทจะเข้าบัตรคนจนในวันที่ 22 มิถุนายนนี้นะคะ วันนี้ก็จะได้อยู่ที่ 800 บาทก่อนนะคะ ใครได้รับเงินแล้วบ้างนะคะ ก็มาแชร์ข้อมูลกันนะคะ มาพูดคุยกันมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ให้เพื่อนๆได้อ่านด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการปรับเบี้ยต่างๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ว่าจะปรับหรือไม่ปรับนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ได้ข่าวกันมา ถ้าหากเดือนไหนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะกำหนดวันที่จะโอนเงินส่วนนี้นะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการหรือว่าเงินของน้องๆนะคะ เด็กแรกเกิดก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังผ่านทางช่องทางนี้นะคะคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ